SOP cafe ราชบุรี เป็นคาเฟ่ที่เท่มาก นี่คือทางเข้านะคะ จะเป็นเหมือนเป็นกล่องตู้คอนเทนเนอร์สักอย่างหนึ่งอะแต่เป็นเหล็ก เขาก็เชื่อมเหล็กเป็นแบบ เอ่อ ท่อ เป็นทางเรียกอะไรไม่ถูก แล้วใช้แสงธรรมชาติในการเปิดช่องให้มันสาดเข้ามา อันนี้คือมุม มุมมหาชนนะ เท่ไหม เนี่ย นี่คือทางเข้าอ่ะ อ่า จะเป็นทางเดินเข้าไป ขึ้นขึ้นลงลงก่อนที่จะไปถึงตัวคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะ ราชบุรีเนี่ยมีคาเฟ่เยอะมาก แล้วคาเฟ่เนี้ยเปิดมาสักพักละ เปิดมาหลายปีละ แต่ก็ยังเป็นที่นิยม เพราะว่าความเท่ความเก๋และขนมเยอะอร่อย ตัวคาเฟ่เนี่ย ทางเดินที่เข้าไปเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปไปสุดทางของที่เป็นท่อที่เป็นเอ่อเหล็ก แล้วก็จะไปเจออันเนี้ย เป็นเหมือนประติมากรรมแบบโค้งเพื่อที่จะเดินไปที่เอ่อร้านเหมือนเป็นส่วนของการขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอ่ะ จะเป็นเรือนกระจกริมน้ำ แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นระแนงแบบโอ้สวยมากเลยอ่ะ คือไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันแบบเห็นความยิ่งใหญ่อ่ะ เอออย่างเงี้ย และไอ้ไอ้ตัวที่ท่อที่เราเดินมาเนี่ยข้างๆ ถ้ามองจากข้างนอกเข้าไปจะเป็นแบบนี้ เขาจะสร้างเป็นแบบเป็นเหล็กแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงมี step อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาซึ่งเท่มากนะ แล้วต้นไม้เขาเยอะ เขามีการจัดสวนจัดแบบ landscape แบบเท่มากเลยอะ และอันนี้ก็คือไอตัวท่อนั้นแหละ แต่มันจะมีอีกมุมนึง อันนี้คือมุมเหมือนมุมแบบเดินเดินขากลับอะนะ ขาเข้ามันก็จะเป็นอีกเอ่อ perspective หนึ่ง ขาออกก็จะเป็นอีก perspective หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรือนกระจกของเขา เท่แบบเป็นกระจกหมดเลย แล้วเขาตกแต่งด้วยไม้ประดับของจริง กล้วยไม้ ดอกไม้ ลิลลี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพอมองมองเข้าไปเอามองจากข้างในมองออกมาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำ โอ้โหแบบว่า คือราชบุรีนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเก๋มากจะแบบทำถึงมากอ่ะ และนี่ก็คือลานข้างนอกที่เป็นริมน้ำก็จะมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หนึ่งนะ เสร็จมันจะมีทางเดินขึ้นไปไอ้ไอ้ท่อที่ทางเดินที่เราเข้ามาเนี่ย แล้วสามารถที่จะขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงได้ แล้วต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก แล้วก็คนก็จะมานั่งแบบมุมนู้นมุมนี้อะไรเงี้ย แล้วนี่ก็คือแบบริมน้ำอะไรเงี้ย ก็เป็นทาเป็นที่นั่งเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปอะ ก็คือเราสั่งอาหารใช่ป่ะ เสร็จอ่า เสร็จพอถึงคิวเราเราก็เดินเข้าไปเอา แล้วก็ออกมานั่งอะไรอย่างเงี้ย คือบริเวณเขากว้างเนี่ยเนี่ยดูดิเขาก็จะนั่งกันแบบกระจัดกระจาย แล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นบ่อน้ำ reflect ตัวต้นไม้ แล้วก็ตัวอาคารของเขา เอ่อนะบ่อน้ำแล้วก็ริมน้ำอีกทีหนึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่า continuing ของการดีไซน์มาก และนี่ก็คือไอตัวที่ขึ้นไปข้างบนแล้วมันเป็นเอ่อจุดชมวิวจุดถ่ายรูปมุมสูง <gasps> คือมันสูงนะ แต่ว่าก็ต้องถ่ายอะแล้วเนี่ยคือต้นไม้ใหญ่ของเขาแบบ คือเขาน่าจะเอ่อดีไซน์แล้วก็คงต้นไม้นี้ไว้เป็นหลักเลย และนี่ก็คือพวกเอ่อกล้วยมงกล้วยไม้อะไรของเขาคือต้นเขาจัดดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะ ในส่วนของไอ้ตัวคาเฟ่ที่ขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอะ และนี่ก็คือตู้ขนมเขา ค่ะบอกแล้วไงคาเฟ่ต่างจังหวัดทำขนมทำเครื่องดื่มถึงมาก คืออันนี้คือแบบว่า ตั้งอกตั้งใจทำมากสวยมาก และตัวเอ่อเขาเรียกอะไรตู้ของเขาอ่ะมันเป็นสแตนเลสอะแล้วมัน reflect เนี่ยมัน reflect ขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วเราจะเห็นขนมข้างในที่เขาแบบ เอ่อให้เราดูว่าชัดเจนว่าเออนี้นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วขนมก็สวยแล้วก็อร่อย แล้วดูถ่ายรูปมาสิเก๋ไหมเก๋มากเลยอะ คาเฟ่ต่างจังหวัดทำถึงมากเลยอะ คือ ขับรถไปไม่กี่ชั่วโมงอะแล้วแล้วเจออะไรแบบเนี้ย แล้วเนี่ยคือเนี่ยเราถ่ายมุมใกล้ก็ยังสวย เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดราชบุรี ก็เอ่อตาม Google Map ไปเลยเพราะว่าเราจะมีทั้งชื่อแล้วก็แฮชแท็กแล้วก็มีตัวเอ่อ direction จาก Google Map